ประวัติความเป็นมาวัดต้นสะตือ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง สร้างเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้า เดิมชื่อวัดประเสริฐ ผู้ที่บริจาคที่ดินให้สร้างวัดคือตายัง ได้วิสุงคามสีมาเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปด เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันคือพระใบฎีกาสำรวย ฐิตธมฺโม เรื่องที่เล่าสืบกันมามีว่า เดิมชาวบ้านแถวนี้เป็นชาวโพธิ์สามต้น มาปลูกกระท่อมพักชั่วคราวกันในช่วงฤดูทำนา ต่อมาก็มีมากขึ้นและอยู่นานขึ้น เพราะว่าที่นี่ใกล้แม่น้ำ ทำเลดี เดินทางและซื้อขายสะดวก ก็จึงได้สร้างหลักปักฐานเป็นหมู่บ้านขึ้น เรียกกันว่า บ้านขยาย เพราะขยายหมู่บ้านมาจากบ้านโพสามต้น เป็นธรรมดาของผู้นับถือพระพุทธศาสนา เมื่อไปอยู่ที่ใดก็ต้องมีวัดเป็นหลักที่พึ่งทางใจ ชาวบ้านขยายก็ได้สร้างวัดขึ้น เรียกว่าวัดท่าควาย เพราะอยู่ติดกับที่ที่ชาวบ้านนำควายมาลงน้ำ แต่ชื่อที่เป็นทางการคือ วัดประเสริฐ ซึ่งมีผู้กล่าวเป็นกลอนไว้ว่า วัดประเสริฐเลิศล้ำสถาพร นามกรตายังสร้างไว้ถวายส่ง เพราะตายังเป็นคนบริจาคที่ดินให้เป็นที่สร้างวัด อย่างไรก็ตาม มีชาวบ้านเป็นจำนวนมากเรียกว่า วัดต้นสะตือ เพราะที่หน้าวัดนี้มีต้นสะตือใหญ่อยู่สามต้น เป็นที่แวะพักและนัดหมายของชาวเรือที่ล่องมาจากแถวบางปะหัน มหาราช และที่ขึ้นมาจากทางอยุธยา จนในที่สุดก็ลืมชื่ออื่นๆไป เหลือแต่วัดต้นสะตือ ดังที่ปรากฏในปัจจุบัน น่าเสียดายว่า ปัจจุบันต้นสะตือใหญ่ทั้งสามต้น ที่เป็นที่มาของชื่อวัด ได้ถูกน้ำเซาะตลิ่งโค่นหายไปหมดแล้ว